ครับก็พอกันมาโชว์ไก่กันอีกคลิปนะครับ หลังจาก คลิปก่อนที่ไปขุดมันนะครับ แปลง ระยอง72นะครับ หรือว่าที่บางคนเอิ้นว่า มัน81นั่นแหละครับ แล้วก็ พาพี่น้อง งัดเบิ่งหัวมันกันแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาเบิ่ง มานับเบิ่งหัวมันกันครับว่าใส่น้ำหมักขี้หมูแช่ ครับ หัวมันจะดกบ่นะครับ มันจะมีที่ผมเอาไปทดลองอยู่หั้นมันจะมี ระยอง4นะครับ แล้วก็ห้วยบง แล้วก็ ระยอง72นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ เดี๋ยว นี่ เริ่มจาก ระยอง4ก่อนนะครับ อ่ะ นับเบิ่งนางหัวนี่ มีเสียงนำหน่อยติ เอาไหม
หนึ่งสองสาม
ดังๆดังๆเอาไหม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21
21ครับระยอง4 21นะครับ อ่ะ มาเบิ่งระยอง4อีก อันนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า 10 11 12 13 14 15 16 17
17นะครับ ตัวนี้จะเป็น72นะครับ ระยอง72อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
หรือว่า 81นั่นแหละครับที่
แปดเก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 24 25
นี่ดิ หัวหนึ่ง
26
เท่าไรอันนี้
26
26นะครับ <coughs> ระยอง72 26มาเบิ่งห้วยบงครับ อ่ะ ตัวนั้นไปเบิ่งห้วยบงนาง
ห้วยบง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า 10 11 12 13
13นะครับ
14 14
14เนาะ14ตัวนี้81คือกัน ตัวนี้ก็เป็น81นะครับ อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ระยอง72แหละ
10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25
25
25
25ตัวนี้26เนาะ ตัวนี้72คือกัน แต่ตะกี้ผมก็เอิ้น81นั่นแหละ แต่ว่า ผมไปลองหาข้อมูลเบิ่งเอามันบ่แม่น นี่ว่าครับ มันมีฤาษีเอามาแต่งตั้งชื่อใหม่ นะครับ กะประมาณนี้แหละครับกะดกอยู่ครับผมบ่ได้ใส่เร่งรากครับ อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดซับช่องนำด้วยครับ ขอบคุณครับ